สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อลองสำรวจข้อมูลน่าสนใจจากเว็บฮั่นเจียเฉียวซัว หรือบ้านเซี่ยเสี่ยวซัวกันนะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับนิยายออนไลน์จีนเรื่องหนึ่ง ชื่อค่อนข้างยาวนิดหนึ่ง ชงเสิงโฮว่านเหรินเสียน เข้าเฉียนเหนิงฟู่แย่โหเบ้าเฉียนเฉียว ถ้าแปลแบบเร็วๆก็คงประมาณ หลังเกิดใหม่ คนที่ใครๆก็เกลียด กลายเป็นที่นิยมทั่วโลกด้วยอาชีพเสริมสุดแกร่งอะไรทำนองนั้นครับ เรื่องนี้เป็นแนวที่เรียกว่าชวนเย่ฉงเสิงชวนเย่ฉงเสิงนะครับ คือแนวเกิดใหม่ทะลุมิติที่ฮิตฮิตๆกัน แล้วก็เอ่อที่น่าสนใจคือข้อมูลบอกว่าเรื่องนี้เขียนจบแล้วด้วย วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะดูกันหน่อยครับ ว่าแก่นเรื่องหรือว่าอะไรที่มันน่าสนใจจากข้อมูลเบื้องต้นที่เรามีกัน เหมาะกับคนที่อาจจะกำลังมองหานิยายแนวนี้ หรือแค่อยากรู้ว่า เอ๊ะ นิยายยาวๆแบบนี้เขาเกี่ยวกับอะไรกัน เริ่มจากเรื่องย่อก่อนเลยไหมครับ ตัวเอกชื่อเสินซาง คือชาติที่แล้วนี่ชีวิตน่าสงสารเหมือนกันนะ โดนแม่เลี้ยงกับน้องสาวเอ่อวางแผนหลอกเอาสมบัติประจำตระกูลไป แล้วก็ก็ตายแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พล็อตมันพีคตรงที่ว่าไม่ได้ตายเปล่า แต่ดันได้ไปเอ่อฝึกวิชาฝึกฝนตัวเองในโลกอื่นตั้ง สี่สิบเก้า โลกนะก่อนจะได้ย้อนเวลากลับมาเกิดใหม่ในร่างเดิม ตอนที่กำลังจะโดนหลอกซ้ำพอดีเป๊ะ
อืม จุดนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ คือการผสมกันระหว่างพล็อตเกิดใหม่ยอดฮิต กับการที่ตัวเอกไป up level มาแล้วจาก สี่สิบเก้า โลก มันบอกเราเลยว่า หนึ่ง. ตัวเอกนี่ต้องแบบว่าเก่งมากๆ เก่งรอบด้าน ที่เขาใช้คำว่า 全能女主 คือเป็นนางเอกเทพมาตั้งแต่ต้นเรื่องเลย สอง. คือ ปมขัดแย้งก็ชัดเจนมาก มาเพื่อแก้แค้น แล้วก็ปกป้องสมบัติ การมี skill จาก สี่สิบเก้า โลกนี่เหมือนติดเทอร์โบเลยนะคะ พร้อมชนตั้งแต่เริ่ม
ใช่ครับ ฟังดูเหมือนโอ้โห กลับมาพร้อมพลังเต็มเปี่ยม แต่พอกลับมาจริง ๆ ชีวิตใหม่ก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะข้อมูลบอกว่าเธอกลับมาตอนที่เพิ่งเอ่อเสียโฉมไปเลย แถมยังเจอแบบโดนแอนตี้ทั้งโซเชียลที่เรียกว่าเฉือนหว่างเฮ เท่านั้นไม่พอยังมีหนี้ก้อนใหญ่จากสัญญาที่ต้องจ่ายอีก แบบว่าโอ้โห เปิดมาก็เจอศึกรอบด้านเลยถึงจะเก่งก็เถอะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ลักษณะแบบนี้เลยที่เป็นเหมือนหัวใจของนิยายแนวที่เรียกว่าฉวงเหวิน
ช่วงหวนอ๋อ คืออ่านแล้วสะใจ แล้วก็อาจจะผสมแนวเนียวจาด้วย
เนียวจา อ๋อ คือแนวแก้แค้นตัวร้ายให้สะสมอะไรแบบนั้น ใช่ค่ะค่ะ ประมาณนั้นเลย อุปสรรคหนัก ๆ ที่ถาโถมเข้ามาทั้งหน้าเสียโฉมหนี้สินหรือโดนคนเกลียดเนี่ย มันไม่ได้มีไว้ให้ท้อนะคะ แต่มันเหมือนเป็นเป็นเวทีให้นางเอกได้โชว์ความสามารถพิเศษจาก สี่สิบเก้า โลกนั่นแหละ เพื่อพลิกสถานการณ์กลับมาชนะแบบว้าว อะไรแบบนี้ การที่เรื่องอยู่ในวงการบันเทิงยูเลอร์เชือน ก็ยิ่งเหมาะเลย เพราะมันเป็นพื้นที่ที่คนเห็นเยอะ การแก้แค้นการพิสูจน์ตัวเองมันจะเปรี้ยงปร้างได้ง่าย
ฟังดูแล้วก็น่าจะมันน่าดูเลยครับ แล้วข้อมูลก็ย้ำด้วยว่า เรื่องนี้เขียนจบแล้วจริง ๆ สถานะคือหวานเปิ่นมีทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบสี่ บท อัปเดตล่าสุดก็ สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า อันนี้ก็ดีเลยสำหรับคนที่ไม่ชอบอ่านค้าง หรือแบบว่ารอตอนต่อไปไม่ไหว
อืม สี่ร้อยยี่สิบสี่ บทนี่ไม่น้อยเลยนะคะ แสดงว่าเนื้อเรื่องน่าจะมีรายละเอียดเยอะพอสมควรเลย การที่เขียนจบแล้วก็เป็นจุดแข็งมากๆ แต่มีอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือคำว่า กัวเป่าจีถวนฉง กัวเป่าจีถวนฉง แปลประมาณว่า เป็นที่รักระดับสมบัติชาติ ทุกคนรุมรักอะไรทำนองนั้น
อ๋อ จากตอนแรกที่โดนเฉวียนหวังเฮ คนเกลียดทั้งเน็ต กลายเป็นถวนฉงที่ทุกคนรัก
ใช่ค่ะค่ะ ลองนึกภาพความต่างดูสิคะ จากโดนเกลียดสุดๆ กลายเป็นที่รักสุดๆ มันคือการเดินทางจากจุดต่ำสุดไปสู่จุดสูงสุด ซึ่งอันเนี้ยแหละคือเสน่ห์ของแนวสวงหวนที่ทำให้คนอ่านรู้สึกแบบฟินสมหวังไปด้วย
ก็คือเส้นเรื่องคือการไต่เต้าจากคนที่ถูกเกลียด สู่การเป็นที่รัก โดยใช้ความสามารถพิเศษจาก สี่สิบเก้า โลกเป็นบันไดสินะครับ
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ว่านี่ก็คือนิยายเว็บจีนที่จบแล้ว แนวเกิดใหม่ แก้แค้นนางเอกเก่งเทพ มีฉากเป็นวงการบันเทิง เสน่ห์หลักๆ ก็คงเป็นการตามดูตัวเอกเซินซาง ใช้ skill เหนือเหนือจาก สี่สิบเก้า โลกนี่แหละค่ะ ฝ่าฟันอุปสรรค จัดการศัตรู แล้วก็ประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ ชนิดที่คนอ่านน่าจะรู้สึกสะใจตามไปด้วย
เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหานิยายที่แบบตัวเอกหญิงเก่งมากๆ มีพล็อตแก้แค้นชัดๆ อ่านแล้วรู้สึกฟินๆหน่อย เรื่องนี้น่าจะเอ่อเป็นตัวอย่างที่ตรงโจทย์เลย
อืม มีประเด็นทิ้งท้ายให้คิดเล่น ๆ นิดนึงนะคะ ในเมื่อนางเอกไปเก็บประสบการณ์มาตั้ง สี่สิบเก้า โลก ก่อนจะกลับมาเกิดใหม่เนี่ย ลองนึกดูว่าไออาชีพเสริมสุดแกร่งที่ชื่อเรื่องบอกมันจะมันจะหลากหลาย มันจะเวอร์วังได้ขนาดไหน แค่วงการบันเทิงอาจจะดูเล็กไปเลยมั้งคะสำหรับ skill จาก สี่สิบเก้า โลก คือทักษะพวกนั้นมันอาจจะทำให้เธอไปสร้างปรากฏการณ์ในด้านอื่น หรือดังไปทั่วโลกในแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ อันนี้น่าคิดต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันนะนะคะว่า จริง ๆ แล้วศักยภาพตัวละครมันไปได้ไกลแค่ไหนกันแน่